เพราะฉะนั้นช่องอย่างผมนะต้องบอกก่อนย้ำผมไม่ใช่นักข่าว ผมไม่ใช่นักข่าวผมไม่ใช่ช่องข่าว แต่ผมนะครับอยากจะวิเคราะห์ประเด็นไหนที่อยู่ในกระแสประเด็นไหนของข่าวผมก็เอามาวิเคราะห์นี่คือจุดยืนเพราะฉะนั้นอย่าหวังว่าจะให้ผมเนี่ย เป็นกลางอย่าบอกว่าเฮ้ยเป็นนักข่าวต้องเป็นกลางนี่นำเสนอเป็นกลางผมไม่เป็นกลางและผมก็พูดชัดเจนตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยว่าผมไม่เคยเป็นกลางผมยืนอยู่บนความจริงความถูกต้องไม่เป็นกลาง เพราะฉะนั้นจะเรียกร้องให้ผมเป็นกลางอย่าหวัง พวกดิ้นทั้งหลายอยากให้ข่าวตึกถล่มกบข่าวน้องไประยะหนึ่งก็ประมาณนั้น นะเพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจเลยครับถ้าจะเข้ามาดูช่องผมแล้วหวังว่าให้ผมเป็นกลาง นะครับคุณออกไปได้เลยครับเพราะผมไม่เป็นกลาง จุดยืนของผมคือผมเอียงบนความถูกต้องบนความจริงเท่านั้นอย่าเรียกร้องให้ผมเป็นกลางครับ ถ้าสองศาลตัดสินแย้งกันคดีจะไปยังไงต่อครับ ถามว่าสองศาลตัดสินแย้งกันคดีจะไปยังไงต่อไม่เกี่ยวครับ สองศาลจะแย้งกันคดีจะไปยังไงต่อไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวกันเลยครับคดีที่ดีไอทำเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าคดีที่ดีไอทำ นะครับคือคดีเจ้าหน้าที่ของรัฐบิดเบือนขบวนการยุติธรรมรวบรวมพยานหลักฐานถ้ามีพยานหลักฐานว่ามีการบิดเบือนขบวนการยุติธรรมใครบิดเบือนบ้างใครร่วมบ้างก็ส่งฟ้องครับไม่เกี่ยวกันครับแต่ที่จะเกี่ยวกันคือสองศาลเนี่ยขัดกันเนี่ย ความยุติธรรมเนี่ยจะบรรลัยเอา แค่นั้นครับแต่ไม่เกี่ยวกับคดีครับ ไม่เกี่ยวกับคดีที่ดีไอทำครับ คนละเรื่องกันครับคือผมบอกเลยครับว่าวันนี้ ศาลนนท์จะตัดสินยังไงก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลง คดีที่ดีไอทำเพราะมันคนละคดีกัน เพราะมันคนละคดีกันแต่อย่าลืมนะครับศาลชั้นต้นนะครับศาลชั้นต้นเมื่อพิพากษาแล้ว <coughs> ยังมีศาลอุทธรณ์อีกและยังมีศาลฎีกาอีก ยังมี3ศาลครับ เหมือนกัน21ตำรวจเนี่ยนะครับ ศาลอาญาชั้นต้นเนี่ยพิพากษาก็ยังมีศาลอุทธรณ์อีกและก็ยังมีศาลฎีกาอีกครับ ยังไม่ได้จบแค่นั้นครับ แต่อย่างที่ผมบอกว่าวันนี้นะครับ เราต้องแยกนะครับระหว่างคดีที่ศาลจังหวัดนนท์กับคดีที่ DSI ทำเนี่ยนะครับแยกออกจากกันเลยคนละเรื่อง คนละเรื่องกันเลยไม่เกี่ยวกันเลย คดีที่ศาลจังหวัดนนท์นั้นก็คือว่าคดีที่ว่าประมาทหรือไม่ประมาทซึ่งศาลจะพิจารณา4คนคือ1คุณแซน2คุณกติก3คุณจ๊อบ4ก็คือคุณพีมเนี่ยที่บอกว่าเป็นกุนซือเนี่ยเขาจะพิจารณาว่า4คนเนี่ยนะครับผิดตามข้อหาที่ อัยการฟ้องมาหรือเปล่าแค่นั้นผิดหรือไม่ผิดไม่เกี่ยวแต่ที่ DSI ทำเนี่ย DSI กำลังสืบสวนว่ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมในคดีของน้องแตงโมเช่นมีการสร้างพยานหลักฐานเท็จหรือเปล่ามีการสร้างข้อมูลเท็จหรือเปล่ามีการนำหลักฐานเท็จเข้าสำนวนหรือเปล่ามีการนำพยานเท็จเข้าสู่สำนวนหรือเปล่า นะครับ และถ้ามีตามนี้มีความผิดตามนี้เขาก็จะรวบรวมหลักฐานทั้งหมดแล้วส่งฟ้องศาลครับ ดีแล้วที่คุณเอกกับบังยังตีเรื่องแตงโมไม่ให้เงียบ อันนี้คือจุดยืนของผมอยู่แล้วครับผมถึงได้บอกไง เพราะฉะนั้นคันที่จะเข้ามาที่ช่องผม ก็ต้องรู้ด้วยนะครับจะบอกให้ผมทำอย่างนั้นจะทำอย่างนี้ทำอย่างนี้อันเนี้ย ไม่ใช่ และผมก็ไม่ได้บอกให้ทุกคนมาเชื่อผมด้วยอยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละคนเพราะทุกคนมีสมองมีสติปัญญาในการฟังวิเคราะห์แยกแยะ ต้องเข้าใจตามนี้ แต่เรื่องนี้นะครับเรื่องของน้องแตงโมเนี่ย บอกแล้วไงครับตามสุดทาง เพราะคุณอัจฉริยะก็ประกาศเอาไว้แล้วว่าเรื่องนี้ผมเอาตุย นะส่วนผมก็ตามสุดทางผมตามมาตั้งแต่3ปีที่แล้ว ผมตั้งคำถามวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์มาตลอดระยะเวลา3ปี ช่วงหนึ่งที่เงียบหายไปแต่ก็ไม่ได้หายเลยเพราะเรื่องมันอยู่ในชั้นศาลมันไม่มีอะไรคืบหน้าเลย นะมันไม่มีอะไรคืบหน้าเลยมันก็ไม่รู้จะพูดอะไรแต่ณวันนี้สิ่งที่มันออกมาตอนนี้สิ่งที่ DSI ทำอะไรข้อมูลต่างๆเนี่ยมันออกมาทำให้เราเห็นข้อมูลต่างๆได้เยอะขึ้นมากขึ้นฝ่าเมื่อ3ปีที่แล้ว ถูกต้องหรือเปล่าเมื่อ3ปีที่แล้วขนาดภาพ 21.56 เราตั้งข้อคำถามข้อสงสัยว่าภาพนี้เป็นภาพตัดต่อหรือเปล่าเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่ามีการตรวจสอบแล้วมีการยืนยันแล้วว่าภาพนี้เป็นภาพจริงนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านการถ่ายภาพผู้เชี่ยวชาญเรื่องแสงผู้เชี่ยวชาญเรื่องเงาผู้เชี่ยวชาญ ด้านการตัดต่อก็มายืนยันว่าภาพนี้เป็นภาพจริง แต่3ปีให้หลัง ผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้ หายหมด ไม่รู้ไปอยู่ไหนกันแล้วคิดถึงผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้จังอะผมอะ ไม่รู้เป็นไร คิดถึงผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้ ว่าพวกเขายังอยู่ดีกันหรือเปล่า อยากให้เขาอะนะอยากให้เขาอะออกมายืนยัน ว่าภาพเนี้ย นะเป็นภาพจริงผมสงสารคุณแซนไงคุณแซนออกมายืนยันคนเดียวอะ ไม่มีใครออกมายืนยันช่วยเลยอะ โอ้ย คิดเดียวเนี่ยตอนนี้คุณแซนมีออกมาคนเดียวถูกต้องไหมแล้วก็พวกคุณแซนอีกสองสามคนนะที่ออกมา แต่ผู้เชี่ยวชาญน่ะ ไม่ออกมาช่วยคุณแซนล่ะไม่ออกมายืนยันช่วยคุณแซนล่ะหายไปไหนหมดเห็นมีแต่กีกี้ เหมือนกันค่ะคาใจมา3 ปีแล้วนะครับ ตามทางอาจารย์หมอธวัชชัยสงสารคุณหมอทำเรื่องนี้มา3 ปีแล้วคิดว่าอะไรทำให้ ตำรวจกล้าทำผิดได้ขนาดนั้นทั้งที่มีมาตรา157 164 200คิดว่าอะไรนะครับเขาคิดว่าเขาควบคุมได้ไงครับ เขาคิดว่าเขาควบคุมได้ และเขาคิดว่ามันก็คงจะเหมือนเมื่อ10 ปีที่แล้ว20 ปีที่แล้ว ที่เขาเคยทำมาตลอด แล้วไม่สามารถมีใครจะทำอะไรเขาได้ แต่เขาลืมนึกไปไงว่าเราอะเข้าสู่ยุคของโลกโซเชียลอยู่ยุคของโลกออนไลน์อยู่ของยุคของโลกสื่อสาร เขาลืมนึกไปไง ถูกต้องไหมคำถามคือเอาหลักง่ายๆเอาหลักง่ายๆถ้าเกิดเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ10 ปีที่แล้วหรือ20 ปีที่แล้ว คุณเอกราชจะสามารถได้ GPS มาได้ยังไง คุณเอกราชจะสามารถเอาข้อมูลต่างๆมาเผยแพร่ได้อย่างไรถ้านักข่าวไม่ทำข่าวช่องข่าวไม่ทำข่าว จริงไหม รายการต่างๆสมัยก่อนคุณจะไปออกรายการต่างๆคุณต้องจ่ายเงิน ถูกต้องไหมครับ รายการ ตามทีวีต่างๆเนี่ย มีการปรับตัวเมื่อก่อนเนี่ยคุณจะไปออกรายการ ต่างๆคุณคิดว่าจู่ๆคุณไปออกได้เหรอครับคุณต้องจ่ายเงินนะครับ มันไม่เหมือนสมัยนี้ เขาอยากเชิญคุณไปออกแล้วจ่ายเงินให้คุณด้วย ถ้าเรื่องไหนมันเป็นกระแส เรื่องไหนเป็นที่สนใจของประชาชนเขาอยากจะเชิญคุณไปออกแล้วจ่ายเงินให้ด้วยแต่สมัยก่อนคุณต้องไปจ่ายเงินให้กับช่องจ่ายเงินให้กับรายการจ่ายเงินให้กับสถานีมันแตกต่างกัน ถูกต้องไหมครับ แล้วสมัยก่อนเมื่อนักข่าวไม่ออกทุกอย่างจะเงียบจริงไหม แต่ทุกวันนี้ นักข่าวไปออกเรื่องตอนนี้อ่ะผมให้คุณไปดูเลยช่องข่าวหลักๆพูดเรื่องเดียวตอนนี้เรื่องแผ่นดินไหว เรื่องซากตึก เรื่องตรงนู้นตรงนี้มีช่องข่าวไหนที่ไปข่าวอื่นไหม ข่าวลำไยอโบจมะ ตามมาต่อไหมไม่ตามแล้ว ข่าวเอมิลาเป็นไงครับเงียบไปแล้วเจอข่าวไอ้นี่นี่หมดเลย แต่คำถามคือถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ ทุกอย่างก็เงียบแต่วันนี้คนสนใจเรื่องของลำไยอโบจมะเขาก็เอาเรื่องของลำไยมา วิพากษ์วิจารณ์มาพูดต่ออะไรต่อ ใครสนใจเรื่องเอมิลาเป็นแฟนคลับก็เอามาพูดต่อ แล้วก็ใครที่เป็นอะไรที่เป็นนักร้องแรปเปอร์ชื่ออะไรไม่รู้อะที่มีข่าวเขาก็มาพูดต่อใครอยากจะพูดอะไรเขาก็เอาเรื่องนั้นมาพูดมาวิเคราะห์ผมอยากจะพูดเรื่องน้องแตงโมผมก็เอามาวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์ ถูกต้องไหมนี่คือความแตกต่างของยุคสมัย อิสลิกนั่นน่ะถูกต้องไหม ก็เห็นป่ะคนนี้เขาก็พูดของเขาส่วนใครอยากฟังก็เข้าไปฟังไงใครอยากจะฟังลำไยก็เข้าไปฟังคนที่วิเคราะห์ลำไยใครอยากจะฟังคุณเอ๋มิลาก็เข้าไปฟังคุณเอ๋มิลาใครอยากจะฟัง อิสลิกก็เข้าไปฟังอิสลิกใครอยากฟังแตงโมก็เข้ามาฟังแตงโมเห็นป่ะ ใครอยากจะฟังข่าวแผ่นดินไหวอะไรก็ไปช่องข่าวหลักเห็นป่ะ แต่เมื่อก่อนนี้ข่าวหลักเสนออะไรคุณก็ต้องฟังแบบนั้นเพราะอะไรครับไม่มีให้เลือกไง เมื่อก่อนนี้มีเลือกอะไรครับสมัยผม3579มีอยู่4ช่อง ถูกป่ะไหม เขานำเสนออะไรก็ต้องดูตามนั้นเขานำเสนออะไร ก็เห็นตามนั้นแต่สมัยนี้มันไม่ใช่ สมัยนี้มันคือโลกที่เปลี่ยนไป แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป็นแบบนี้เหตุผลเพราะอะไรทำเป็นนิสัยทำจนเป็นสันดาน แล้วคิดว่าใครจะทำอะไรตัวเองไม่ได้ แต่ลืมนึกไปว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปโลกมันเปลี่ยนไป ตอนนี้ก็เลยเดือดร้อนตัวเองไง ไม่ใช่ว่าเขาไม่กลัว แต่เขาคิดว่าเขาเป็นผู้ถือกฎหมายเขาเป็นคนบังคับใช้กฎหมายเขาอยากจะทำอะไรก็ได้ แต่เขาลืมไป นะครับว่าเดี๋ยวนี้ นะครับ หน่วยงานเขา เมื่อก่อนเนี้ยมีไหมล่ะดี20 ปีก่อนดีไอมีไหมล่ะก็ยังไม่มีเห็นป่ะพวกเขาจะทำอะไรก็ได้แต่ตอนนี้ลืมไป หน่วยงานนี้ถูกต้องไหมทำผิดก็มาร้องให้หน่วยงานนี้ตรวจสอบหน่วยงานนี้ผิดทำผิดก็มาร้องให้หน่วยงานนี้ตรวจสอบเพราะอะไรครับ หน่วยงานเดียวตรวจสอบกันเองเนี่ย นะครับ แล้วมันจะได้อะไรล่ะครับก็ได้พวกเดียวกัน ก็ได้การปกป้องกัน เย็นนี้รอรูนิวอาวค่ะ <coughs> เย็นนี้อย่าลืมนะครับรายการนิวอาวน่ะถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง คุณเอกราชจะไปออกรายการนะครับเราก็จะไปเรียกว่าเอาแบบชัดๆเลยเอาแบบเต็มๆเลยเอาแบบ จะๆเลยนะครับส่วนผม ขอดูรายการนิวอาวก่อนนะแล้วค่อยมาวิเคราะห์ วันนี้จะขึ้นไลฟ์ หลังรายการนิวอาวจบก็คือหลัง 2 ทุ่ม ถึงจะขึ้นไลฟ์นะครับวันนี้เดี๋ยวขอไปดูก่อนแล้วค่อยเอามาวิพากษ์วิจารณ์ก็อย่างที่บอกว่า ในรายการนะมันมีข้อจำกัดในการวิพากษ์วิจารณ์และคุณเอกราชเองนะครับเขาก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็น ผู้เชี่ยวชาญ นะเขาก็จะพูดแต่เรื่องของโปรแกรมความเป็นไปได้อะไรเงี้ยนะแต่ผมอะ มาขยี้ต่อมาฟันธงต่อเขาเรียกว่าอะไรรับลูกซึ่งกันและกัน <laughs> รับลูกซึ่งกันและกันคุณอาจจะไร้ต่ออาจารย์ประเทศไหมครับวันนี้ไม่แน่ใจครับคุณโกรนะครับไม่มีข้อมูลออกมายังไม่มีอะไรออกมานะครับว่าคุณอาจจะไลฟ์ต่อหรือเปล่า แต่ผมไม่แน่ใจครับแต่ว่านิวเอาจบผมก็ต่อเลยครับศุกร์ที่แล้ววิเคราะห์เรื่องแผ่นดินไหว คือศุกร์ที่แล้วอ่ะมันเป็นเหตุการณ์ด่วนมันเป็นเหตุการณ์ด่วนเราต้องเข้าใจรายการนิวเอาก่อนนะครับ เราต้องเข้าใจรายการของ อาจารย์ประเทศก่อนอันนั้นน่ะเขาเป็นช่องข่าว เขาเป็นช่องข่าวนะครับ แต่เขาเป็นช่องข่าวแต่เขามาทำคดีของน้องแตงโมด้วยเพราะฉะนั้นมันมีข่าวความเคลื่อนไหวอะไรที่ปัจจุบันทันด่วนเร่งด่วนเนี่ยเขาก็ต้องนำเสนออันนี้เราต้องเข้าใจเขาด้วย อะไรเนี่ยนายกสั่งกสทช.ปรับระบบทีวีพูรายงานเหตุการณ์ของชาติทุกช่องต้องตัดรายการถ่ายทอดสดทันที เข้าใจ นะครับแต่ผมว่าส่งเป็น SMS นะเข้าถึงทุกคนได้ง่ายฝ่าหรือเปล่า เพราะอย่าลืมนะครับ ประชาชนส่วนใหญ่ตอนนี้ เขาไม่ดูโทรทัศน์ ถามว่ายังมีคนดูโทรทัศน์อยู่ไหมก็ยังมีคนดูอยู่แต่มีอยู่ส่วนหนึ่ง ไม่ดู ผมไม่รู้นะว่าคนอื่นจะเป็นอย่างผมหรือเปล่า อย่างผมเนี่ย ไม่ได้ดูทีวีมา น่าจะ8 ปีแล้วมั้ง ไม่เคยดูทีวี และที่บ้านทุกวันนี้ ก็ไม่มีทีวีด้วย ทุกวันนี้ที่บ้าน ไม่มีทีวีนะเปลืองไฟ บวกหนึ่งค่ะไม่ดูสวัสดีค่ะถูกต้องไหมคำถามคืออุ้ยถ้าไม่ดูทีวีก็ไม่ตามข่าวสารคำถามคือเดี๋ยวนี้ข่าวสารในมือถือเยอะไปอีกเลี้ยวไปอีก และเป็นข้อมูลที่จริงมากกว่าสื่อโทรทัศน์อีกจริงป่ะ ทีวีมันปิดกั้นข่าวเดือดๆส่วนใหญ่ทีวีก็จะมีอะไรละครหลังข่าวเรื่องนู้นเรื่องนี้ถูกต้องไหม ก็เนี่ยแหละครับผมถึงได้บอกไงแล้ววันนี้การแก้ปัญหาจริงๆแล้วระบบการแจ้งเตือนภัย อันเนี้ยรัฐบาลต้องรีบจัดการต้องดำเนินการและส่งเตือนภัยเป็น SMS อันเนี้ยตรงจุดมากที่สุดเพราะทุกคนส่วนใหญ่ มีโทรศัพท์หมด ถูกป่ะ คุณจะมาเตือนภัยบนที มันเข้าถึงไม่หมดอ่ะผมว่าการส่งเป็น SMS ได้เข้าถึงหมดที่สุดแล้วอ่ะทำไมไม่ทำอ่ะ เราแสดงความคิดเห็นได้ด้วยดูมือถือใช่ครับ ที่บ้านพี่เอกไม่มีทีวีไม่น่าเชื่อไม่มีครับ บ้านผมไม่มีทีวีครับ และไม่ใช่เพิ่งจะมาไม่มีนะไม่มีมา8 ปีแล้ว เพราะอะไรครับเพราะในโทรศัพท์อ่ะมันมีข้อมูลให้เราหามีข้อมูลให้เราไว้นี่มีข่าวให้เราค้นหาได้ลึกฝ่า ถูกป่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะมีทีวีเอาไว้ทำไม